อ้าว ไก่ต้มโค้กของเราน้ำงวดสวยมากเลยค่ะ มาดูพริกไก่เนี่ย ต้มจนน้ำงวดอย่างนี้เลยนะคะ อืม สวยงามสวยงามนะคะ หนังไก่เราอาจจะไม่สวยแต่ว่า น้ำจับของเราสวยมากเลยนะคะ น้ำซอส อ่า เหนียว เหนียวมากเลย จัดจานเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ยายนาจะมาทำไก่ต้มโค้กนะคะ อ่า มาดูวัตถุดิบกันก่อนเลย นาใช้ไก่สองน่องนะคะ น่องใหญ่ๆเลย แล้วก็มีอันนี้จะเป็นพริกไทยป่นนะคะ อันนี้นาตำไว้แล้วนะ อ่า กระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะ เราจะหั่นนะคะ แล้วก็มาตำรวมกับพริกไทยนะ อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นกระเทียมกับขิงนะคะ จะใส่ไปพร้อมกับตอนที่เราต้มนะคะ อ่า ทีนี้เราก็มาลงมือตำแล้วก็หมักไก่กันก่อนเลยค่ะ อ้าว อันนี้ก็จะมีรากผักชีกับกระเทียมนะคะ นาหั่นบุบแล้วนะคะ นี่นาก็จะตำให้ละเอียดเลยนะคะ อ่า ทีนี้เรามาทำการหมักไก่กันก่อนนะคะ นาจะเอาเกลือลงไปก่อนนะคะ เกลือแค่หนึ่งช้อนชานะ อ่า เพิ่มอีกนิดนึงนะ เพราะว่าไก่น่องใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ขยำขยำนะคะ อนุญาตใช้มือได้มือยานาก็สวยสวย อืม นะคะ ขยำให้เนื้อไก่เข้ากันดีเลยนะคะ อ้าว อันนี้ก็คือที่นาหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นกระเทียมกับขิงนะคะ อ่า นี่น้ำโค้กของเรานะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวนาจะใช้อีกกระป๋องหนึ่งนะคะ ต้องรอดูตอนที่เราเทใส่นะคะ อ่า ทีนี้เราก็เริ่มทำแล้วนะคะ ต้มไก่ใส่โค้กเนาะ เราเอากระเทียมกับ ขิงลงไปก่อนนะคะ นาจะไม่ผัดนะคะ บางท่านเขาก็จะผัดนะคะ อันนี้นาไม่ผัด นาจะเอาลงแบบนี้เลยนะ บางท่านก็จะเอาไปทอดก่อนนะคะ ทอดแล้วก็ไปผัดเครื่องนะคะ แล้วค่อยเอาปีกไก่ใส่ แต่ของเรานี่เราทำแบบนี้เลย เอาปีกไก่ใส่ลงไป แล้วก็เอาโค้กใส่เลยค่ะ อ่า นาใส่ประมาณสองกระป๋องนะคะ อืม ใส่สองกระป๋องเนาะ กระป๋องเดียวไม่พอ ต้องใส่ให้ท่วมเลยนะคะ ท่วมไก่ ต้องใส่ให้ท่วมไก่ของเราเลย อ่า นี่กำลังดีเลยนะคะ อ่า อ่ะ สองอันยังไม่พอท่วมนะคะ นาใส่ไปอีกเป็นสามนะคะ ทีนี้ละท่วมแน่ละ อ่า สามกระป๋องนะคะ อ่า ทีนี้เราก็เปิดไฟนะคะ อ่า เปิดไฟแล้วก็จนน้ำเขางวดค่อยมาดูอีกทีนะคะ อ่า เริ่มเดือดแล้วนะคะ มีฟองไม่เป็นไรนะคะ ฟองเดี๋ยวเขาก็หายเนาะ อ้าว น้ำเปลี่ยนหม้อนะคะ เมื่อสักครู่นาใช้กระทะดำเนาะ ดังนั้นนาก็เลยใช้เป็นหม้อสเตนเลสแทนนะคะ อ่า นาจะค่อยๆให้เขาเดือดอย่างนี้นะคะ ไม่คนเขานะคะ อ่า หม้อก็คือเขาเดือดแล้วนะถึงได้เปลี่ยนนะคะ อีก ยี่สิบ นาทีเรามาดูกันค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนเนาะ ใช้ไฟเบาๆนะคะ ค่ะ ทีนี้นาจะลองกลับด้านนะคะ กลับได้หรือเปล่ามือเดียว มือเดียว มือเดียวสงสัยจะไม่ได้ โอ้ ได้ กลับด้านนะคะ อ่า ได้ได้ ทีนี้ก็ให้ค่อยๆให้เขาเคี่ยว อ้าว น้ำของเราก็เริ่มจะงวดดีแล้วนะคะ ว้าว ว้าว หม้อเล็กไปหรือเปล่า <laughs> ยังไม่งวดดีนะคะ อีกสักพักหนึ่ง น้ำโค้กของเราพอนะคะ พอที่จะให้ท่วมไก่เนาะ อืม ตักราดไปด้วย เริ่มมีสีสันแล้วนะคะ น้ำเริ่มงวดแล้วนะคะ งวดสวยเลย ใกล้จะได้แล้วนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะ ไฟประมาณกลางๆนะ ไฟเบาเกินไปก็ไม่ดี เพราะว่าเขาเดือดไม่ทั่วถึงนะคะ ประมาณกลางๆ ถ้าไฟจะแรงเกินแล้วก็จะไหม้ก่อนสุก อ้าว เริ่มงวด เริ่มสวยแล้ว เริ่มจะสำเร็จแล้ว ขอลงทางนี้ก่อน พลิก กลับด้านนะคะ มือเดียวไม่ค่อยถนัด โอ้ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ อ้าว ไก่ต้มโค้กของเราน้ำงวดสวยมากเลยค่ะ มาดูพริกไก่ เนี่ย ต้มจนน้ำงวดอย่างนี้เลยนะคะ อืม สวยงามสวยงามนะคะ หนังไก่เราอาจจะไม่สวยแต่ว่า น้ำจับของเราสวยมากเลยนะคะ น้ำซอส เหนียวเหนียวมากเลย จัดจานเลยค่ะ อ่าตักเลยนะคะ ตักเสิร์ฟเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติด นี่ น้ำงวดดีจัง น่าใส่กระเทียมไปด้วย นี่หอมเลยนะคะ ไก่ต้มโค้กของเราก็พร้อมเสิร์ฟได้แล้วนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปบ้าน Yana Tason นะคะ ขอบคุณมากค่ะ น่าทานนะคะ ฝีมือยายนาค่ะ